มีตังค์ทำอะไรครับ
ปลูกผักค่ะบอกอย่าอย่ายิกยิกขี้โคลนขี้โคลนปลูกผักค่ะหนูหนู
โอ้โหปลูกเองนะครับ <laughs> ไม่ยอมให้ย่าปลูกนะ ปลูกเองนะครับปลูกเอง ปลูกเองนะครับโอ้โห ไม่ยอมให้ย่าปลูกให้นะครับ จะปลูกเองนะครับ
มามาย่าปลูกให้
คุณย่าพามีตังค์มาปลูกผักนะครับ
เออเออไม่เอาไม่เอาได้ไงลูกไม่เอาได้ไงปลูกผักปลูกผักมาย่าปลูกให้
ปลูกเองนะครับย่า คุณย่ามีตังค์ปลูกเองนะครับมีตังค์ไม่ยอมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวย่าปลูกก่อนย่าปลูกก่อนย่าปลูกปลูกก่อนนะปลูกก่อนปลูกก่อน ปลูกก่อนนี่เอาก่อนเลยย่าปลูกก่อน
จะขุดหลุมปลูกฟักทองนะครับมีตังค์ไม่ยอมนะครับ มีตังค์ไม่ยอมนะครับมีตังค์ยังไงก็ไม่ยอมจะปลูกเอง
เดี๋ยวย่าปลูกให้ มาย่าปลูกให้อ่ะย่าปลูกให้
มีตังค์ไม่ยอมหรอกครับ
ขุดก่อนขุดก่อน ขุดไม่เข้านี่เห็นไหมดินนะ นี่ นู่ปล่อยก่อนดิย่าขุดให้ ปลูกฟักทองเดี๋ยว เดี๋ยวเคาะก่อน เดี๋ยวย่าปลูกก่อน
ดินเหนียวนะครับดินเหนียว
เดี๋ยวปลูกฟักทองก่อน เอาเม็ดลอยเม็ดลอย
เอาเม็ดโรยเลยมีตัง
เอาเม็ดลอยก่อนปลูกฟักทองก่อน
เอาเม็ดโรย
เดี๋ยวย่าให้ อ่ะ อ่ะ โรยนี่โรยนี่โรยนี่ปลูก
โอ้โห
เออโอ้โห ขึ้นบานเลยล่ะ
แน่นอน
ผม
แน่นอนจริงๆฟักทองของมีตังนะครับ เอามีตัง
เดี๋ยวโอ้ย อ่ะจะเอาฟักทอง
อ๋อจะโรยอย่างเดียวจะโรยตอนนี้ไม่ขุดแล้วนะครับจะโรย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนให้ย่าขุดก่อน ให้ย่าขุดก่อนย่าขุดก่อนย่าขุดก่อนเดี๋ยวหกหมด
ตอนนี้จะโรยแล้ว ตอนนี้จะโรยเม็ดนะครับไม่ขุดแล้วตอนนี้จะโรยเม็ด
เดี๋ยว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 ย่าให้ อืม
ตอนนี้มีตังจะโรยเม็ดนะ มีตังปลูกฟักทองไว้ เอาไว้กินตอนโตนะครับ
ไม่ทันโตอ่ะอ่ะอ่ะ
เอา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 ดีๆนะลูกเอาดีๆเอาจะโรยเม็ดนะครับจะโรยเม็ด
เอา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 นี่ไปโรยโรยไปโรยนี่นี่นี่
จะโรยเม็ดนะครับ
โรยโรยลุ่มโรยลุ่มนี่นี่ลุ่มนี่ลุ่มนี่ใส่นี่ใส่นี่ ใส่
มีตังจะโรยเม็ดนะครับ
ใส่ ใส่นี่
โอ้โห
โอ้
โรยใกล้ๆดิลูกแล้วไปโยนอย่างนั้นนะ
เออเออเออเอาใหม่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 
อืม โรยใกล้ๆดิโรยเม็ดใกล้ๆนี่
เดี๋ยวยาวให้อ่ะ อ่ะ ไปโรยโรยนู่น ใส่นู่นใส่นู่น ใส่ใส่ลูกนู้นใส่ลูกนู้น โหขึ้นบ้านเลย